สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนตูดชาร์จของ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung A ห้าสอง S นะคะ ซึ่งตูดชาร์จเนี่ยมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตูดชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปนะคะ เราจะต้องขยับขยับสายชาร์จนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ อันนี้ทำการแกะตัวชาร์จตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จตัวเก่านะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวชาร์จตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ นี่มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่นะคะ
ใส่ใส่ไม่เจ็บหูมันไม่ใช่
โอเค เราลองเสียบชาร์จดูนะคะ
อินเอียพ่อที่มันไม่มีไง เรียกว่าอะไร
อ่า อันนี้เสียบชาร์จเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดสาม นะคะ นี่นะคะตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ
มันจะเป็นแบบนิดเดียวเหมือนเหมือนมียางอ่ะมันจะ ถ้ามันมียางอ่ะมันจะ
นี่นะคะ
เจ็บหู คิดว่างเปล่าเขาเอาของมาส่ง เดินมาละ เอา ได้ละ ไหนบอสดูดู
นี่นะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่ โอเค นี่นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไหวโอนไปหาจอบเบิ่งเฮ็ด